สวัสดีครับ วันนี้ก็เราอยู่กันที่ lighting art museum นะครับ ที่บางพระศรีราชาชลบุรีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าด้านในสวยขนาดไหนครับ ซื้อตั๋วแป๊บหนึ่งครับผม คนละ สองร้อย บาทนะครับ ข้างในเนี่ยเขามีการแสดงด้วยเนาะ lighting art museum นะครับ รอสักครู่ครับ มีทั้งหมดเนี่ยหกโซนนะครับ อ๋อ แล้วเขาก็จะมีห้องย่อยๆ เต็มไปหมดเลย โอ้ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ด้านใน เดี๋ยวผมขอดูเป็นห้องๆไปแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ลุยครับผม ห้องพญานาคาสีขาวครับ ฟิลเหมือนเราเข้ามาอยู่ในห้องของ ถ้ำของพญานาคเลยครับเนี่ย โอ้สวยครับสวยมาก ห้องยี่เป็งครับผม เป็นวัฒนธรรม ของล้านนานะครับ ภาคเหนือของของเรานี่เอง โอ้สวยมากครับ ถ้าถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยจริงๆนะครับ ขนาดดูในกล้องเนี่ยก็ยังสวยขนาดนี้เลย แต่ของจริงสวยสวยมาก นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นโซนของ ห้องช้างครับผม นี่ เจ๋งครับเจ๋ง สวยจริงๆครับห้องนี้สวยๆครับแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่ไม่มีป้ายนะ น่าจะเป็นห้องทศกัณฐ์หรือเปล่า เพราะว่ามียักษ์อยู่ในนี้นั่นเองครับผม สำหรับตรงนี้นะครับ เป็นโซนใหม่ที่ผมพาเข้ามานะครับ โซนนี้จะน่าจะเป็นโซน เกี่ยวกับอวกาศแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับนี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับ เป็น ดวงดาวสวยๆครับ ไฟเขาเจ๋งจริงครับ โอ้โห ดูด้านในซะก่อนครับ แสงสีเสียงระบบเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆ คุ้มจริงๆครับกับการพาเด็กๆมาเที่ยวที่นี่นะครับ lighting art museum บางพระศรีราชาชลบุรีนี่เองครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ลุยครับผมโซนฝั่งนี้ก็เป็นอีกโซนนึงนะครับที่ผมเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นภาพที่เขาถ่ายมาเนาะเป็นแสงเหนือนะครับ สวยๆเลยเหมือนเราหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลย ครับโอ้มีน้ำตกด้วยครับตรงนี้ เป็นน้ำตกใหญ่ๆเลย Lighting Art Museum ที่ศรีราชาชลบุรีเนี่ยสวยขนาดไหนครับ เขาจัดเป็นโซนดอกไม้ที่เป็น โซนสวยๆนะครับไฟสวยๆแบบนี้
มีหลายดอกเลย
โอ้โห สวยจริงๆนะลูกเนาะ
มีดอกสีนั้นด้วย
เออ มีครั้งหนึ่งที่เราไปกันที่โคราชนะครับก็จะเป็นไฟสวยๆแบบนี้แหละแต่ตอนนั้นนะเขาคือมันเป็นงานเนาะอันนี้คือเรามาดูได้ตลอดเลยนะครับ Lighting Art Museum ที่ศรีราชา
ศรีราชาบางพระค่ะ
บางพระชลบุรีครับผมห้องนี้ก็เป็นห้องบอลลูน เดี๋ยวนะครับ
มันบอลลูนจริงเหรอเนี่ย
บอลลูนจริงๆสิดูสิเป็นบอลลูนจริงๆเลยโซน
ไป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 
ครับโซนด้านนอก balloon garden นะครับ
ไม่ใช่คนนั้นอีกแล้ว
โอ้โซนดูสิบรรยากาศตรงนู้นน่ะเห็นไหมบนภูเขาอ่ะมี มีหมอกสวยๆด้วย ถ้าใครจะมาที่นี่นะครับผมแนะนำให้เตรียมเมมกล้องมาเยอะๆเลยนะครับเพราะจุดถ่ายรูปเขาเยอะจริงๆนะครับเยอะมากแล้วก็มีแต่จุดที่สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะครับจริงเนี่ยแค่มาดูข้างในเนี่ยก็ก็โอเคแล้วนะเมื่อกี้นี้นะครับที่พาเข้าไปดูด้านในเนาะ แต่ข้างบนเนี่ยต้องออกมาดูตอนเย็นๆเนี่ยจะสวยมากเลยตรงนู้นตรงนู้นเป็นบอลลูนเต็มไปหมดเลย ครับผม เจ๋งครับ